กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก้ามีไซอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ้าว บัดนี้ มาอยู่ที่หน้างานเก่าหน้างานเดิมพี่น้องหน้างานของเมื่อวานนี้เนาะเอ่อ ปับให้นาคือเก่าเนาะพี่น้องยังบ่แล้ว งานก็ได้ ถือว่าเป็นหน้างานที่ว่า ปับอ่าให้นา นาค่อยอีหยังนะพี่น้อง มันจะได้ไล่ดินหลายแน่เนาะ หากสำเร็จสองไร่เนาะพี่น้อง เป็น ไล่ดินแต่พี่พี่แหล้วพี่น้องเอ้ยลงไปปุ๊บ พุดลูกวิกพุ่นแหละทางนั้นมันน่าต่ำเนาะทางนั้นเป็นไร่นาต่ำค่อย นี่ยังเป็นนูนจำเป็นต้องได้ไล่ดินทางโน้นนี่ลงไปพุ่นเบิด เนาะ หน้างานของทีมงานเขาก็นี่แหละพี่น้อง ทางนั้นก็แม่นเนาะ เรียบ อุ้มดินอุ้มเป็นอุ้มเนาะพี่น้อง ขนาดอุ้มหลายปานนี้ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย นาก็นาดินทรายอยู่ทงไร่ทงนาพี่น้องโอ้ยควันเป็นควัน ลมแห้งก็ลมแห้งอากาศก็หนาวหนาว มันบ่มีกกไม้กกตอกบังพี่น้องเอ้ย เอ้าบัดนี้สิพามาเบิ่ง ทีมงานเฮาดันดินเนาะบัดนี้ เรียบ อุ้มดินพี่น้องอุ้มดินป๊อโตคือสิแล้วไว้อยู่คันอุ้มหลายๆแบบนี้เนาะ อุ้มไปเทื่อละล้อเข็นนี่โอ้ย เฮ็ดนี่จักทิศหนึ่งก็ยังบ่แล้วเด้งานน้อยๆนี่ก็ได้ เนาะพี่น้อง ทางนี้ก็นูนเนาะพี่น้องทางนี้ก็ได้ ให้หน้านูน มันเป็นร่องอยู่ทางลุ่มพูนลุ่ม จำเป็นต้องได้ไล่ดินลงไปพุ่นจนเบิดเนาะ โอ้ยเป็นเสียงปะปะลงมาพี่น้อง มาเบิ่งพุ่นน่ะ เยียบ คอนแหล่คอนดำบัดนี้เอ้า บ่ตายปีนี้ตายปีใด บ่มีตายเพิ่นว่า เอ็ม เก้าห้า เฮาบ่มีตายเพิ่น บ่ย้านซำนี้ โอ้ชาย อือ อู้ อู้ต่อใบมีดเลยบ่เอามันจังยู่ได้หลายได้หลายแน่ เนาะมันจังคักกว่าเก่าพุ่นว่าซั่น โอ้ย โอ้ดูพุ่นน่ะ เยียบ ปาดโธ่ พุ่นน่ะอุ้มดินอุ้มเป็นอุ้มพี่น้อง ปาดโธ่ นาดินทรายเฮ็ดคักอยู่เนาะพี่น้องเนาะดินก็อ่อนแน่ อ่า ใบมีดก็เหลื่อมมากๆบาดนี้ก็ได้ เอ้า ใครแน่แต่มื้อนี้บ่คอนปานใดมื้อนี้ ไงเป็นไงพี่น้องเอ้ยดินทรายคอนกุ้มกุ้มอยู่ทางใต้พุ่นโตเฮ็ดแล้วหั่นแต่แต่หน้างานที่กำลังเฮ็ดนี่มันลงเลิกเนาะพี่น้องดินซุ่ม เงียบ เงียบอึบเอ้ย โอ้ย ล้นปากเซิกมาอ่ะเออ ได้ เออมันคือนานแล้วแท้ พี่ก็นี่นะนะ เป็นไม่ได้เป็นไรเป็นไร อุ้ยเนาะ เป็นตาจ้างอยู่ได้ทีมงานนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นตาจ้างอยู่นี่เนี่ย อ่า ดันดินนี่ปุ๊บเอาเต็มมักเลยพี่น้อง เยียบ โอ้ไงพันพุ่มพี่น้องเอ้ยเยียบโอ้ยลมแห้งเป็นแห้ง เออลมลมพี่น้อง อืม อ๋ออุ้มดินมาเต็มเลยจะเป็นฮอดรถบาดนี้อู้ อู้ ไปบ่เอา ไปบ่ อุ้ยขึ้น ขึ้นอ่ะ ขึ้นอ่ะ เรียบ ขึ้น ฟันกับพ่อฟันล้มกับพ่อล้มบาด อุ้ยอย่า เกือบใจขาดเนาะพี่น้อง จบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าคลิป รอพังไปอีกถ้าหาเบิ่งอีกคลิปหน้าเนาะคลิปต่อไปเนาะ อ่าสิปิดงานเป็นแบบใดเนาะ อ่าหน้างานครับเป็นแบบใดขอบใจหลายๆเนาะ